สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาพบกับน้องมะปางนะคะวันนี้น้องมะปางมาอัปเดตนะคะ
น้องมะปราง
เสริมหน้าอกนะทำไปแล้ว 1 ปี
ใช่ค่ะ 1 ปีกับ9เดือนแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy มากเลยค่ะตั้งแต่มีหน้าอกนะคะก็คือ มั่นใจในการแต่งตัวมากค่ะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจหลายๆด้านเลยค่ะแบบว่าเสริมบุคลิกเรานะคะให้แบบสวยขึ้นนะคะ แล้วก็การทำงานนะคะก็ดีขึ้นค่ะเหมือนกับแบบว่าเราเจอผู้คนมากมากกว่าเดิมนะคะ
แล้วมีเหรอ
แล้วก็แบบ เป็นพนักงานที่นี่อะค่ะก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็คอยถามว่าแบบเสริมหน้าอกที่ไหนค่ะแบบสวยทรงสวยนะคะแล้วก็นิ่มด้วยค่ะ
แล้วทำไปเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะตอนนี้นะคะก็
ใช้งานบ้างยังเอ่ย
ยังค่ะตอนนี้โสด
<laughs> โอเคค่ะอันนี้นมนิ่มดีใช่ไหมคะของน้องมะปางทำเป็นตัวไหนไปนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนานละ ใช่ค่ะ เป็น mentor top นะคะใช่ค่ะ
ทำไปแล้ว พอเราจับแล้วเงี้ยหลังทำค่ะ รู้สึกว่ายังไงบ้างนิ่มหรือว่า
นิ่มค่ะรู้สึก
อืม
หลังถามว่านิ่มมากเลยนะคะก็แรกๆอะค่ะก็คอยนวดค่ะเหมือนกับถ้าเรานวดทุกวันนวดสม่ำเสมอ
อื
มันก็จะแบบนิ่มธรรมชาติมากเพราะว่า
ม
ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่จับก็คือแบบนิ่มมากเหมือนนมจริงเลยค่ะตอนนี้
อืม อยากให้พี่ปังเล่าประสบการณ์ตอนที่เสริมหน้าอกอะค่ะว่าตอนทำเจ็บไหมเผื่อแบบว่าคนที่อยากเสริมหน้าอกอะจะได้แบบ ตัดสินใจด้วย
อ๋อ ได้ค่ะตอนทำนะคะไม่รู้สึกเลยค่ะคือตื่นมาก็มีนมเลยใช่คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีนะคะเพราะว่าคุณหมอจะลองซิลิโคนให้ดูค่ะก่อนตอนที่มาปรึกษานะคะ
อื ม ค่ะ
ลองซิลิโคนว่าเราเหมาะกับ ขนาดเท่าไหร่นะคะแล้วก็บอกคุณหมอได้ค่ะว่าเราอยากได้พอดีตัวหรือว่าใหญ่เลยนะคะคุณหมอจะเอาซิลิโคนใส่หน้าอกให้เราค่ะแล้วก็จะแนะนำแต่ละยี่ห้อค่ะว่ามียี่ห้ออะไรบ้างค่ะอันนี้ก็จะเลือกได้ตามงบได้เลยใช่
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ไว้ใจก็คือคุณหมอนะคะผ่าตัดโดยเป็นหมอเฉพาะทางจากรามาค่ะอันนี้คือมั่นใจ100%เลยค่ะว่าแบบปลอดภัยแล้วก็ทำงานที่นี่ด้วยอะค่ะก็เลยแบบเพื่อนๆคนไหนอะค่ะสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะอืม
ปีใหม่นี้ น้องมะปางมีชุดสวยๆแล้วหรือยังเอ่ยที่จะโชว์
มีแล้วค่ะ ใช่
มีแล้วใช่ไหม
มีเยอะมาก
<laughs> เตรียมมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาบอกเล่าถึงประสบการณ์นะคะ
ประสบการณ์
ใช่ค่ะ
หลังทำเสริมหน้าอกของน้องมะปางกันนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณหมอจะนัดดูอาการ follow up อยู่ตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสามารถมาพูดคุยกันก่อนก็ได้ค่ะอันนี้ของมะปางก็พิสูจน์แล้วว่าหลังทำ1ปีแล้วก็ยังไม่มีปัญหาเลย 1ปี 9 เดือนแล้วเนาะเกือบ2 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ ยังไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็ใช่ค่ะแผลก็แผลเล็กมากเลยนะคะคุณหมอเย็บแบบซ่อนแผลได้ดีเลยเหมือนกับพอเราถอดผ้ามาก็คือไม่
แต่
ไม่เห็นแผล
เห็นแผลหน้าอกก็
ชุดว่ายน้ำแล้วเป็นยังไงคะไม่เห็นไหมหรือไม่เห็นเลย
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นแผลใส่ได้แบบปกติเลยหน้าอกลงมาทับแผลพอดีเลยค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะของเรามี2 สาขาเนาะของมะปรางชวนเพื่อนๆนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจค่ะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะในเพจหรือว่าหน้าร้านก็ได้ค่ะหน้าร้านก็จะมีพนักงานคอย ให้คำปรึกษาแล้วก็จะมีซิลิโคนให้จับด้วยนะคะว่าอยากได้แบบไหนใช่ค่ะ
ให้คำปรึกษา ค่ะอันนี้เดี๋ยว
ค่ะ
ลาไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะมีของแถมมากมายเลยนะคะถ้าสนใจสามารถสอบถามได้ค่ะ
ค่ะของเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมีของแถมเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะค
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะทั้งสาขาเพชรบุรีแล้วก็สาขานครปฐมนะ
ะ
นครปฐม
คะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>